สามไป
ผู้เดียวก็สุขใจ กันมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ โอเค อันนี้ดีกว่าใหม่นี่นะโลกกลมๆห้าหกเจ็ดไปโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว
เดียว
มีแต่เธอแค่นี้เธอผู้เดียวก็สุขใจ
ก็สุขทำไม่เป็น
ปะนะเอาใหม่ทีนะ
ค่ะ
ยืด แตะ ยืด แตะถูกต้องแค่นี้อีกทีหนึ่ง อ่ะมีแต่เธอ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ จึงหยุดนะ อีกทีหนึ่งห้าหกเจ็ดมีแต่เธอ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ตะจึกปะอันนี้แล้วกันห้าง่ายขึ้นมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ปะฮะฮะแค่นี้ อ่า กันนะมีแต่เธอมีแต่เธอผู้เดียว มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ มีแต่เธอผู้ ใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ตะ ตะ นะ
มีแต่เธอผู้เดียว
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ตะ ฮะนั่นแหละโอเคอันนี้ห้าหกเจ็ดไปอีกทีหนึ่งห้าโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ อ่า มีแต่เธอผู้ มีแต่เธอผู้ มีแต่เธอ มีแต่เธอมี มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ อ่ะลองดูนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนห้าหกเจ็ดไปโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ฮะฮะโอเคนั่นแหละ เธอมีใจจริงนะและมีความหมายกันนะ เธอมีใจจริง เธอมีใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ฮะฮะกันนะ เธอมีใจจริงแท้และมีความหมายตึ้งไม่ใช่ มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ฮะ ตะ แล้วก็หยุดเธอมีใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะฮะใช่ถูกต้องบิดนี่ ใช่ บิด บิดบิดบิดถูกต้องใช่ดีนะ เอาเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะอ่ะใช่ถูกต้อง single single double ใช่อีกทีหนึ่ง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะฮะนั่นแหละถูกต้องดีมากอีกทีหนึ่งได้ละป่าห้าหกเจ็ดไปโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ อ้าวเธอมีใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะ นั่นแหละถูกต้องทีนี้ทุกอย่างทำให้เล็กๆชับๆคมๆเราจะไม่ย้วยเลย มาลองดูอีกทีนะห้าหกเจ็ดโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจฮะ ไปเธอมีใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ ใช่ทีนี้มือมือให้ชัดๆเอาเปิดใช่ใช่กลางนิ้ว ใช่นิ้วโป๊ะกลางๆเลยใช่
ที่ได้ไหม
เอา